สวัสดีครับ แล้วบ่เป็นครับ แล้วบ่เป็น งานแล้วบ่เป็นเนาะ โอ้ย ยากเด้อพี่น้อง กับรถเนี่ยเอ้ยกำลังเปลี่ยน ว่าได้เปลี่ยนใบ ใบตีฟางเนาะ ใบตีฟางออกครับ รื้ออยู่รื้อแบบบ่ต้องถอดฝาครอบออกเนาะ <laughs> เฮ็ดยากหลาย นี่ครับ มัน มันกินหลายเนาะมันกินไปข้างหนึ่ง กินไปเยอะเลยครับ นี่คมเลย พอมีเวลาอยู่ครับ พอมีเวลาอยู่ ต้องเปลี่ยนออกครับ ที่มันบ่ดีเนาะไล่เปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้เสร็จก็ที่ได้มาเปลี่ยนน้ำเตยครับ น้ำเตย น้ำเตยคือตัวนี้เนาะตัวขอบก็สั่นแล้วครับ ต้องใส่นั่นถอดได้เป็นบางตัวครับ ช่างช่างดงถอดได้เป็นบางตัวเนาะ <laughs> ถอดได้อยู่สองตัวครับ ก็สิได้ไล่เก็บคือเก่านะครับ ตอนนั้นกันช่าง <laughs> โอ้ยบ่มุมเจ้าของดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอะก็สิแม่นเจ้าของเฮ็ดคือเก่าล่ะช่างนี้ไปบ่ได้ครับ <laughs> แต่คือว่ามันต้องไปทีละอย่างครับ ต้องไปทีละอย่าง <laughs> มันไปหลายอย่างพร้อมกันมันมันบ่แล้วเป็นเนาะ เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดผู้เดียว เดี๋ยวให้พ่อไปซื้อเหล็กตัวนี้อยู่ครับได้มาเจาะหู ต้องเอาตัวนี้มากเอาเลยครับ มากหูเอาตัวนำตัวนี้เลยเนาะ เจาะหู แล้วก็ร้อยน็อตได้เลย เหล็กก็มีอยู่ครับกำลังตัดอยู่งานปากกะเหลือแค่ดัดปากนิดหน่อยเนาะ ปากมันตรงฟันก็ขึ้นสูงโพดครับค้ำดินหลายเนาะ <laughs> เกี่ยวแตะเข่าล่มหลายครับ <laughs> ที่ได้เคาะลงอยู่ครับบ่รู้ว่าที่เคาะลงบ่ต้องลองเบิ่งครับ แล้วก็รอเก็บพวกหนวดเนาะ หนวด นิ้วที่มันตักเข้าเข้าไปครับ ก็ซุมใดที่มันบ่ตรงก็สิได้จัดฟันก่อน จัดหนวดเนาะ ตามนั้นแหละครับ งานนี่คอโซ่ก็เรียบร้อยแล้ว คอโซ่ผมก็เหลือแค่ตั้ง คอโซ่ยังไม่ทันตั้งครับ นี่ครับ ตัวที่เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแล้วก็ดามพร้อมครับ ดาม ดามตามที่ทางศูนย์เขาเฮ็ดมาคือกันเนาะ นี่ครับดามครับ เป็นว่าดามตรงนี้ ดามไล่เชื่อมไล่ดามครับ เพราะว่ามันเป็นฉากสามฉากสามเหลี่ยม เราก็เอาซื้อเหล็กมาดาม นี่ครับ แบบนี้ครับ เป็นแบบนี้เนาะ เราก็เอาเหล็กมาแปะหลัง ลองตัวนี้ไว้ ก็สิได้งานที่มันแข็ง ถ้าบ่ดามนี่ เวลาเจอเข้าใหญ่ๆนี่ อาจสิงอ หรือบิดโตได้ครับ ก็เลยต้องดาม อันนี้ตามความคิดนะครับ <laughs> คิดว่าเป็นเฮ็ดกันตัวนั้นครับ
สามเดือนหน้า
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
เอามือเดียวกับหน้าหวานไอเจ็ด
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอาคือว่าอยาก
ฝากกดติดตามนะครับ ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ